ก่อนอื่นนะครับก็ขอสวัสดีสมาชิกทางช่องทาง YouTube ของอาเพียวบอลสดกันทุกท่านด้วยนะครับก็หลังจากไม่ได้ลงคลิปมา2วันติดนะครับพอดีผมไม่สบายนะครับเลยไม่ได้ลงไว้ให้นะครับส่วนวันนี้นะครับก็หยิบมาฝากกัน4คู่ด้วยกันนะครับจะเป็นลีกของนอร์เวย์1คู่นะครับแล้วก็จะเป็นบอลเช้านะครับบราซิลซีรีส์บีอีก3คู่ด้วยกันนะครับก็รวมกันแล้วก็4คู่นะครับสำหรับค่ำคืนวันนี้นะครับที่หยิบมาฝากกันในช่องทาง YouTube ของอาเพียวบอลสดนะครับก็ก่อนเราจะไปวิเคราะห์เกมกันวันนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องอาเพียวบอลสดของเรากันด้วยนะครับก็จะได้ไม่พลาดนะครับแนวทางทีมน่าลงทุนประจำวันนะครับที่เราจะหยิบมาฝากกันในช่องทาง YouTube ของอาเพียวบอลสดนะครับแล้วสำหรับสมาชิกท่านใดนะครับที่อยากได้แนวทางบอลเต็งกับสเต็ปแบบ VIP นะครับก็สามารถแอดไลน์ที่ปักหมุดไว้ด้านล่างนี้นะครับหรือจะแอดไลน์อาเพียวของเรานะครับ @arepure อย่าลืมมีแอดนำหน้ากันด้วยนะครับก็ถ้าท่านใดนะครับที่ยังไม่มีกลุ่มนำเล่นกลุ่มนำบวกตอนนี้นะครับผมก็ขอแนะนำกลุ่ม VIP ของเราเลยนะครับก็สำหรับแนวทางบอลเต็งกับสเต็ปแบบ VIP นะครับผมจะรอดูราคาช่วงเย็นนะครับให้ราคานิ่งๆชัวร์ๆอีกทีนะครับแล้วจะเข้าไปลงบิลให้กับสมาชิกทุกท่านในกลุ่มนะครับแล้วเรานะครับยังมีนำบอลสดนะครับพาสมาชิกทุกท่านบวกตลอดทั้งวันนะครับเข้ามาไม่ต้องกลัวเงียบเหงานะครับเรานำบวกบอลสดตลอดทั้งวันแน่นอนนะครับก็สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับอยากบวกไปด้วยกันหรืออยากเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะครับก็สามารถแอดไลน์นะครับแล้วทักมาขอเข้ากลุ่ม VIP ของเรากันได้เลยนะครับและสำหรับกลุ่มเรานะครับเข้าฟรีไม่มีเก็บค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับเราก็รับประกันได้เลยนะครับถ้าเข้ามาแล้วตามทุกวันนะครับบวกกับสมาชิกทุกท่านนะครับมีวินัยในการลงทุนที่ถูกต้องนะครับยังไงนะครับสรุปผลสิ้นเดือนนะครับสมาชิกที่เข้ามานะครับจะบวกมากกว่าลบกันแน่นอนนะครับท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถแอดไลน์แล้วทักมาพูดคุยสอบถามกับทางเรากันได้เลยนะครับวันนี้วันพุธที่ 19 กรกฎาคม 2566 นะครับเรามาดูกันที่คู่แรกของเราในค่ำคืนวันนี้นะครับเราไปกันที่ลีกของนอร์เวย์นะครับโดยจะเป็นคู่ระหว่างลีลล์สตรอมนะครับที่จะเปิดบ้านพบกับอาเลซุน FK นะครับคู่นี้ลงเตะกันในเวลา 5 ทุ่มนะครับก็สำหรับทางด้านเจ้าบ้านลีลล์สตรอมนะครับต้องบอกว่าในช่วง 5 นัดหลังสุดนะครับถือว่ามีผลงานที่ทำได้ดีทีเดียวนะครับโดยนัดล่าสุดนะครับเป็นการเปิดบ้านถล่มทางด้านซานเดฟยอร์ไปได้4-2 ในเกมลีกนะครับผลงาน5นัดหลังสุดรวมทุกรายการเก็บชัยไป3นัดเสมอ1นัดแล้วแพ้ไปเพียงนัดเดียวนะครับ5นัดหลังนี้นะครับลีลล์สตรอมสามารถทำเงินไปได้ถึง4นัดนะครับเสียไปเพียงนัดเดียวเท่านั้นนะครับ ส่วนทางฝั่งผู้มาเยือนนะครับอาเลซุน FK นะครับนัดล่าสุดนะครับเปิดบ้านแพ้ออดแกนแลนไป3-0นะครับแล้ว5นัดหลังสุดรวมทุกรายการนะครับมีผลงานที่ทำไม่ดีนะครับเก็บชัยไปได้เพียงนัดเดียวนะครับเสมอไปอีก1นัดแล้วแพ้ไปถึง3นัดด้วยกันนะครับ5นัดหลังนะครับทำเงินไปได้2นัดแล้วเสียไปถึง3นัดนะครับส่วนสำหรับผลงานของทั้งคู่ที่เคยพบกันนะครับนัดล่าสุดที่พบกันนะครับต้องย้อนกลับไปปีที่แล้วเลยนะครับเป็นทางด้านอาเลซุน FK นะครับเปิดบ้านเฉือนชนะลีลล์สตรอมมาได้2-1นะครับแต่5นัดหลังสุดที่ทั้งคู่พบกันนะครับเป็นทางด้านลีลล์สตรอมนะครับทำได้ดีกว่าทางด้านทีมเยือนอาเลซุนนะครับโดยทางด้านลีลล์สตรอมนะครับเอาชนะไปได้3นัดทางด้านอาเลซุนนะครับเอาชนะลีลล์สตรอมไปได้เพียง2นัดเท่านั้นนะครับแล้วสำหรับทางด้าน rate ราคาในวันนี้นะครับเปิดออกมาก็ให้เป็นทางด้านเจ้าบ้านลีลล์สตรอมนะครับเปิดออกมาต่ออยู่ที่1ลูกนะครับโดยราคาไหลล่วงหน้าตอนนี้นะครับขยับมาให้ทางด้านเจ้าบ้านลีลล์สตรอมนะครับต่ออยู่ที่ลูกควบลูกครึ่งกับ 1.5 นะครับส่วน over กับ under นะครับคู่นี้เปิดอยู่ที่3ลูกด้วยกันนะครับในขณะที่ทางด้าน rate ราคา1คูณ2ที่จ่ายออกมานะครับจ่ายออกมาให้เจ้าบ้านลีลล์สตรอมนะครับดูดีกว่าชัดเจนนะครับเจ้าบ้านลีลล์สตรอมชนะจ่ายอยู่ที่ 1.3 เท่าเท่านั้นนะครับส่วนอาเลซุนนะครับถ้าชนะจ่ายอยู่ที่ 6.9 เท่าเลยนะครับ rate 1คูณ2คู่นี้นะครับจ่ายออกมาให้เป็นเจ้าบ้านลีลล์สตรอมนะครับดูดีกว่าทางด้านทีมเยือนอยู่ถึง5เท่าด้วยกันนะครับเรามาดูทางด้านสถานการณ์อันดับตารางคะแนนของทั้งคู่ในตอนนี้นะครับทางด้านเจ้าบ้านลีลล์สตรอมนะครับตอนนี้ลงเตะไป13นัดชนะ7เสมอ2แพ้4ยิงได้24เสีย20มี23คะแนนรั้งอันดับที่6ของตารางนะครับส่วนผู้มาเยือนอาเลซุนนะครับลงเตะไป14นัดชนะไปเพียง2นัดเสมอ1แล้วแพ้ไปถึง11นัดนะครับยิงได้9เสียไปถึง28ประตูนะครับมี7คะแนนรั้งอันดับที่16ของตารางนะครับก็อยู่ในโซนตกชั้นเลยนะครับรั้งบ๊วยของตารางอยู่ตอนนี้นะครับสำหรับทางด้านทีมเยือนอาเลซุน FK นะครับแล้วผลงานการลงเล่นเป็นทีมเยือนของอาเลซุนนะครับก็ต้องบอกว่ายังหาชัยชนะไม่เจอเลยนะครับโดยลงเตะในเกมลีกไป6นัดนะครับสำหรับผลงานการออกไปเยือนนะครับแล้วพวกเขาก็แพ้ไปทั้ง6นัดรวดเลยนะครับยิงได้2ประตูเสียไปถึง14นะครับ win rate ในการลงเล่นเป็นทีมเยือนอยู่ที่ 0% เลยนะครับก็ต้องบอกว่าการออกไปเยือนนะครับเป็นทีมที่ค่อนข้างแจกแต้มทีมหนึ่งเลยนะครับส่วนทางฝั่งเจ้าบ้านนะครับลีลล์สตรอมนะครับผลงานในการลงเล่นในบ้านของตัวเองในฤดูกาลนี้นะครับโดยลงเตะไป7นัดชนะ4แพ้3นะครับยิงได้15เสีย12นะครับ win rate ในการลงเล่นในบ้านอยู่ที่ 81.1% นะครับก็ถือว่าผลงานในบ้านก็ยังทำได้ค่อนข้างดีอยู่นะครับสำหรับทางด้านเจ้าบ้านลีลล์สตรอมในวันนี้นะครับส่วนจุดที่ต้องบอกว่าค่อนข้างน่าสนใจเลยนะครับคือผลงานของอาเลซุนนะครับในการบุกมาเยือนลีลล์สตรอมนะครับในช่วง10นัดหลังสุดรวมทุกรายการนะครับก็เรียกได้ว่าพวกเขานะครับไม่สามารถบุกมาเก็บชัยชนะจากทางด้านลีลล์สตรอมได้เลยแม้แต่นัดเดียวนะครับโดยเป็นการบุกมาเสมอไป5นัดนะครับแล้วก็บุกมาแพ้ไปอีก5นัดด้วยกันนะครับส่วนนัดล่าสุดที่อาเลซุนบุกมาเยือนลีลล์สตรอมนะครับย้อนกลับไปปี 2022 นะครับนั้นอาเลซุนบุกมาแพ้ลีลล์สตรอมนะครับ1-0ด้วยกันนะครับแล้ว5นัดหลังสุดที่บุกมาเยือนนะครับเป็นทางด้านลีลล์สตรอมนะครับสามารถทำเงินจากอาเลซุนไปได้ถึง4นัดนะครับทางด้านอาเลซุนทำเงินจากลีลล์สตรอมไปได้เพียงนัดเดียวเท่านั้นนะครับในช่วง5นัดหลังสุดนะครับที่บุกมาเยือนทางด้านลีลล์สตรอมนะครับก็ต้องบอกว่าคู่นี้นะครับเป็นทางด้านเจ้าบ้านลีลล์สตรอมนะครับดูดีกว่าค่อนข้างเยอะเลยนะครับก็สำหรับคู่นี้นะครับก็เชียร์ไม่ลงจริงๆนะครับทางฝั่งทีมเยือนอาเลซุนนะครับผลงานค่อนข้างแย่มากๆในฤดูกาลนี้นะครับแล้วกำลังอยู่ในโซนตกชั้นด้วยนะครับลังบวยของตาราง5นัดหลังสุดในลีกนะครับก็เก็บชัยไปได้เพียงนัดเดียวนะครับแล้วแพ้ไปถึง4นัดด้วยกันนะครับสำหรับคู่นี้นะครับเลือกเชียร์เลือกลงทุนวันนี้นะครับอาเพียวขอชี้ไปทางด้านเจ้าบ้านลีลล์สตรอมนะครับที่ราคาลูกควบลูกครึ่งนะครับ1ลูกมีแน่นอน 100% เราไปลุ้นกินเต็มที่ลูกที่2กันได้เลยนะครับก็ถ้าลูกแรกมาไวนะครับผมมองว่าน่าจะไหลแน่นอนสำหรับคู่นี้นะครับ เรามาต่อกันที่คู่ที่2นะครับเราไปกันที่บราซิลซีรีส์บีนะครับคู่นี้จะเป็นคู่ระหว่างแอตเลติโกกัวเนนเซ่นะครับที่จะเปิดบ้านพบกับมิลาโซนะครับคู่นี้ลงเตะกันในเวลา 5:00 นนะครับเรามาดูผลงานทางฝั่งเจ้าบ้านแอตเลติโกกัวเนนเซ่กันก่อนนะครับนัดล่าสุดนะครับเป็นการเปิดบ้านนะครับเอาชนะสปอร์ตคลับเลซิเฟ่ไปได้3-1นะครับส่วน5นัดหลังสุดรวมทุกรายการของทางด้านเจ้าบ้านกัวเนนเซ่นะครับเสมอไปถึง3นัดนะครับแล้วก็เอาชนะไปได้เพียง2นัดนะครับ5นัดหลังสุดนี้นะครับทางด้านเจ้าบ้านก็สามารถทำเงินไปได้3นัดเจ้าไป1นัดแล้วเสียไปเพียงนัดเดียวเท่านั้นนะครับโดยรวมนะครับถือว่ามีฟอร์มที่ใช้ได้ทีเดียวเลยนะครับส่วนทางฝั่งผู้มาเยือนมิราโซนะครับนัดล่าสุดเป็นการเปิดบ้านเสมอกับทางด้านซีเอร่าไป1-1นะครับส่วน5นัดหลังสุดรวมทุกรายการนะครับเก็บชัยไปได้1นัดนะครับแพ้ไป1นัดแล้วเสมอไปถึง3นัดด้วยกันนะครับ5นัดหลังนี้นะครับสามารถทำเงินไปได้2นัดเสียไป2นัดนะครับแล้วก็เจ้าไปอีก1นัดนะครับแล้วสำหรับคู่นี้นะครับทั้งคู่ยังไม่เคยพบกันมาก่อนนะครับนัดนี้ก็เป็นนัดแรกนะครับที่ทั้งคู่จะได้ลงพบกันนะครับแล้วเรทราคาในวันนี้นะครับที่เปิดออกมาให้เจ้าบ้านแอตเลติโกกูเนนเซ่นะครับต่ออยู่ที่ราคาปบวก10นะครับราคาไหลล่วงหน้าตอนนี้นะครับจะมีเป็น 0.5 เพียงราคาเดียวนะครับส่วน over กับ under คู่นี้เปิดอยู่ที่ 2 ลูกนะครับในขณะที่ทางด้าน rate ราคา1คูณ2ในคู่นี้นะครับจ่ายออกมานะครับให้เจ้าบ้านแอตเลติโกกัวเนนเซ่นะครับดูดีกว่าอยู่นิดหน่อยนะครับโดยเจ้าบ้านแอตเลติโกกัวเนนเซ่ชนะจ่ายอยู่ที่ 2.2 เท่านะครับส่วนทางฝั่งผู้มาเยือนมิลาโซนะครับถ้าชนะนะครับจ่ายอยู่ที่ 3 เท่าด้วยกันนะครับ rate 1คูณ2คู่นี้นะครับจ่ายออกมาก็ให้เป็นเจ้าบ้านแอตเลติโกกัวเนนเซ่นะครับดูดีกว่าทางฝั่งมิลาโซอยู่ 1 เท่าด้วยกันนะครับส่วนทางด้านอันดับตารางคะแนนของทั้งคู่ในตอนนี้นะครับทางด้านเจ้าบ้านแอตเลติโกกัวเนนเซ่นะครับลงเตะไป 17 นัดชนะ 6 เสมอ 8 แพ้ 3 ยิงได้ 23 เสีย 25 มี 26 คะแนนรั้งอันดับที่ 10 ของตารางนะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนมิลาโซนะครับลงเตะไป 17 นัดชนะ 8 เสมอ 3 แพ้ 6 ยิงได้ 17 เสีย 15 มี 27 คะแนนรั้งอันดับที่ 6 ของตารางคะแนนอยู่ตอนนี้นะครับโดยสำหรับอันดับที่ 6 7 8 9 10 ในตอนนี้นะครับมีคะแนนห่างกันเพียงแต้มเดียวเท่านั้นนะครับก็ถ้าใครคว้า 3 คะแนนได้นะครับมีโอกาสกระโดดขึ้นไปรั้งอันดับที่ 6 ทันทีนะครับแล้วสำหรับจุดที่เราควรระวังในวันนี้นะครับคือผลงานของมิลาโซในการลงเล่นเป็นทีมเยือนนะครับโดยผลงานในการลงเล่นเป็นทีมเยือนของมิลาโซในฤดูกาลนี้นะครับลงเตะไป 8 นัดชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 4 นะครับยิงได้ 7 เสีย 8 นะครับ win rate ในการลงเล่นเป็นทีมเยือนอยู่ที่ 37.5% นะครับในขณะที่ทางด้านเจ้าบ้านแอตเลติโกกัวเนนเซ่นะครับผลงานในการลงเล่นในรังเหย้าของตัวเองในฤดูกาลนี้นะครับโดยลงเตะไป 9 นัดนะครับชนะ 5 เสมอ 3 แพ้ 1 ยิงได้ 12 เสีย 9 win rate ในการลงเล่นในบ้านนะครับอยู่ที่ 55.6% นะครับก็สำหรับผลงานในบ้านนะครับพวกเขาแพ้ไปเพียงนัดเดียวเท่านั้นนะครับโดย rate ราคาในวันนี้จ่ายออกมาให้เจ้าบ้านแอตเลติโกกัวเนเซ่ต่ออยู่ที่ราคาปบวก10แบบนี้นะครับคู่นี้นะครับถ้าจะเลือกเชียร์เลือกลงทุนนะครับยังไงก็ต้องขอชี้ไปทางด้านเจ้าบ้านแอตเลติโกกัวเนนเซ่นะครับอย่างเต็มที่นะครับผมมองว่าไม่น่าแพ้คาบ้านแน่นอนนะครับแย่ที่สุดคือการออกไปที่ผลเสมอนะครับแต่ยังไงในวันนี้นะครับพวกเขาต้องคว้า3คะแนนนะครับเพื่อขึ้นไปรั้งอันดับที่6ได้นะครับคู่นี้ขออยู่ไปทางด้านเจ้าบ้านแอตเลติโกกัวเนนเซ่ที่ราคาปอนะครับ เรามาต่อกันที่คู่ที่3นะครับก็ยังอยู่กันที่บราซิลซีรีส์บีนะครับคู่นี้จะเป็นคู่ระหว่างเกมิโอโนโวลิซอนติโนนะครับที่จะเปิดบ้านพบกับลอนดิน่า PR นะครับคู่นี้ก็ลงเตะกันในเวลา 5:00 นเหมือนกันนะครับเรามาดูผลงานทางฝั่งเจ้าบ้านเกมิโอกันก่อนนะครับทางด้านเจ้าบ้านนะครับผลงานนัดล่าสุดเป็นการบุกไปแพ้ให้กับวิตอเรีย บีเอ ไป2-1นะครับแล้ว5นัดหลังสุดรวมทุกรายการนะครับต้องบอกว่ามีผลงานช่วงหลังที่ทำได้ไม่ดีนะครับโดย5นัดหลังสุดของทางด้านเจ้าบ้านเกมิโอนะครับเก็บชัยไปได้เพียงนัดเดียวนะครับเสมอไปอีก1นัดแล้วแพ้ไปถึง3นัดด้วยกันนะครับ5นัดหลังนี้นะครับทำเงินไปได้เพียงนัดเดียวแล้วเสียไปถึง4นัดรวดเลยนะครับ ส่วนผู้มาเยือนนะครับลอนดีน่า PR นะครับนัดล่าสุดเป็นการเปิดบ้านเฉือนวิลล่าโนวาไปได้ 1-0 นะครับแต่ 10 นัดหลังสุดรวมทุกรายการนะครับก็เก็บชัยไปได้เพียงนัดเดียวนะครับก็คือนัดล่าสุดนะครับเสมอไปอีก 1 นัดนะครับแล้วแพ้ไปถึง 8 นัดด้วยกันสำหรับช่วง 10 นัดหลังสุดของทางด้านลอนดิน่า PR นะครับแล้ว 5 นัดหลังนี้นะครับพวกเขาสามารถทำเงินไปได้เพียง 2 นัดนะครับแล้วเสียไปถึง 3 นัดด้วยกันนะครับแต่สำหรับผลงานที่ทั้งคู่พบกันนะครับก็เรียกได้ว่าสูสีกันเลยนะครับโดยผลัดกันเอาชนะไปคนละ 1 นัดนะครับแล้วก็เสมอกันไปอีก 1 นัดนะครับนัดล่าสุดที่พบกันนะครับเป็นปีที่แล้วนะครับ 2022 นะครับนั้นลอนดิน่า PR นะครับบุกมาเฉือนเอาชนะเกมิโอไปได้1-0นะครับส่วนทางด้านเรทราคาในวันนี้ที่เปิดออกมานะครับให้เป็นทางด้านเจ้าบ้านเกมิโอนะครับเปิดออกมาต่ออยู่ที่ลูกควบลูกครึ่ง-5เลยนะครับราคาไหลล่วงหน้าตอนนี้จะมีเพียงราคา1ลูกเพียงราคาเดียวนะครับส่วนโอเวอร์กับอันเดอร์ก็เปิดอยู่ที่2ลูกควบ2ลูกครึ่งนะครับในขณะที่ทางด้านเรทราคา1คูณ2นะครับจ่ายออกมาก็ให้เป็นทางด้านเจ้าบ้านเกมิโอนะครับดูดีกว่าค่อนข้างเยอะนะครับโดยเจ้าบ้านนะครับชนะจ่ายอยู่ที่ 1.4 เท่าเท่านั้นนะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนลอนดีน่านะครับถ้าชนะจ่ายอยู่ที่ 6.8 เท่าเลยนะครับเรท1คูณ2ในคู่นี้จ่ายออกมาให้เจ้าบ้านเกมิโอนะครับดูดีกว่าทางด้านลอนดีน่าอยู่ถึง 5 เท่าด้วยกันนะครับเราก็มาดูทางด้านอันดับตารางคะแนนของทั้งคู่ในตอนนี้นะครับโดยทางด้านเจ้าบ้านเกมิโอนะครับลงเตะไป 17 นัดชนะ 9 เสมอ 3 แพ้ 5 ยิงได้ 20 เสีย 11 มี 30 คะแนนรั้งอันดับที่ 5 ของตารางนะครับส่วนทางฝั่งผู้มาเยือนลอนดีน่า PR นะครับลงเตะไป 17 นัดชนะ 4 เสมอ 2 แพ้ 11 ยิงได้ 16 เสีย 26 มี 14 คะแนนรั้งอันดับที่ 18 ของตารางคะแนนอยู่ตอนนี้นะครับแล้วจุดที่ควรระวังเลยนะครับคือผลงานของลอนดีน่า PR ในการลงเล่นเป็นทีมเยือนในฤดูกาลนี้นะครับโดยลงเตะไป 9 นัดนะครับเก็บชัยไปได้เพียงนัดเดียวเสมออีก 1 นัดนะครับแล้วแพ้ไปถึง 7 นัดด้วยกันนะครับยิงได้ 6 ประตูเสียไปถึง 16 ประตูนะครับวิเลในการลงเล่นเป็นทีมเยือนนะครับอยู่ที่ 11.1% เท่านั้นนะครับก็เรียกได้ว่าผลงานการออกไปเยือนนะครับเก็บชัยไปได้เพียงนัดเดียวเท่านั้นนะครับก็เป็นทีมที่ค่อนข้างแจกแต้มทีมหนึ่งเลยนะครับส่วนทางฝั่งเจ้าบ้านเกมิโอนะครับผลงานในการลงเล่นในรังเหย้าของตัวเองในฤดูกาลนี้นะครับโดยลงเตะในบ้านไป 8 นัดนะครับชนะ 4 เสมอ 2 แพ้ 2 ยิงได้ 7 เสีย 4 นะครับวิเลในการลงเล่นในบ้านอยู่ที่ 50% นะครับก็ผลงานในบ้านนะครับก็ไม่ได้ดีมากนะครับแต่ก็ไม่ถึงกับแย่นะครับแต่สำหรับทางฝั่งทีมเยือนลอนดีน่านะครับผลงานในการลงเล่นเป็นทีมเยือน 5 นัดหลังสุดรวมทุกรายการนะครับพวกเขายังไม่สามารถเก็บชัยได้เลยแม้แต่นัดเดียวนะครับโดยเป็นการเสมอไป 1 นัดนะครับแล้วเป็นการบุกไปแพ้ถึง 4 นัดด้วยกันนะครับก็สำหรับคู่นี้นะครับถึงผลงานเจ้าบ้านเกมิโอนะครับจะทำได้ไม่ดีในช่วงหลังก็จริงนะครับ แต่วันนี้ได้เล่นในบ้านนะครับผมว่าน่าจะได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์จากแฟนบอลนะครับและทางด้านทีมเยือนเองนะครับก็มีผลงานในการลงเล่นเป็นทีมเยือนที่ทำได้ไม่ดีด้วยนะครับในเรทราคาวันนี้นะครับเปิดออกมาอยู่ที่1ลูกนะครับราคาไหลตอนนี้กระโดดให้เจ้าบ้านเกมิโอนะครับต่ออยู่ที่ลูกควบลูกครึ่ง-5นะครับคู่นี้นะครับผมมองว่าเจ้าบ้านเกมิโอนะครับมีแน่นอน1ลูกนะครับเราไปลุ้นกินเต็มที่ลูกที่2กันได้เลยนะครับก็อย่างแย่ที่สุดนะครับน่าจะเสียหูนะครับแต่ผมมองว่าวันนี้นะครับเกมิโอนะครับก็ถ้าลูกแรกมาไวนะครับผมมองว่าน่าจะไหลแน่นอนนะครับลอนดิน่า PR นะครับเล่นเกมเยือนไม่ดีนะครับคู่นี้ขออยู่ไปทางด้านเจ้าบ้านเกมิโอโนวอลิซอนติโนนะครับที่ราคาลูกควบลูกครึ่งนะครับ เรามาดูกันที่คู่ที่4นะครับคู่สุดท้ายของเราในค่ำคืนวันนี้นะครับก็ยังอยู่กันที่บราซิลซีรีส์บีนะครับโดยคู่นี้จะเป็นคู่ระหว่างสปอร์ตคลับเลซิเฟ่นะครับที่จะเปิดบ้านพบกับวิตอเรีย บีเอ นะครับก็สำหรับคู่นี้นะครับลงเตะกันในเวลา 7:30 นนะครับเรามาดูผลงานทางฝั่งเจ้าบ้านสปอร์ตคลับเลซิเฟ่กันก่อนนะครับนัดล่าสุดเป็นการบุกไปแพ้ให้กับแอตเลติโก้ กัวเนนเซ่ไปถึง3-1นะครับ5นัดหลังสุดรวมทุกรายการนะครับเก็บชัยไปได้เพียงนัดเดียวนะครับเสมอไป2นัดแล้วแพ้ไป2นัดนะครับ5นัดหลังนี้นะครับสามารถทำเงินไปได้เพียงนัดเดียวนะครับแล้วเสียไปถึง4นัดด้วยกันนะครับก็ต้องบอกว่าไม่ใช่ทีมที่ทำเงินเลยนะครับในช่วง5นัดหลังสุดนะครับส่วนทางฝั่งผู้มาเยือนนะครับวิตอเรีย บีเอ นะครับนัดล่าสุดเป็นการเปิดบ้านนะครับเฉือนชนะเกมิโอไปได้2-1นะครับแต่5นัดหลังสุดนะครับรวมทุกรายการเก็บชัยไปได้เพียง2นัดแล้วแพ้ไปถึง3นัดนะครับ5นัดหลังนี้นะครับก็สามารถทำเงินไปได้2นัดแล้วเสียไปถึง3นัดเหมือนกันนะครับส่วนทางด้านผลงานของทั้งคู่ที่เคยพบกันนะครับนัดล่าสุดที่พบกันเป็นการเสมอกันไปที่1-1นะครับส่วน5นัดหลังสุดรวมทุกรายการที่ทั้งคู่พบกันนะครับก็ทำได้ค่อนข้างสูสีกันนะครับโดยทางด้านสปอร์ตคลับเลซิเฟ่เอาชนะไปได้1นัดนะครับทางด้านวิตอเรีย บีเอ เอาชนะไปได้1นัดแล้วเสมอกันไปถึง3นัดนะครับก็สำหรับผลงาน5นัดหลังสุดที่ทั้งคู่พบกันนะครับหนักไปทางเสมอซัดส่วนใหญ่นะครับโดยทางด้านเรทราคาในวันนี้นะครับเปิดออกมาให้เจ้าบ้านสปอร์ตคลับเลซิเฟ่นะครับต่ออยู่ที่ 0.75 -5 เลยนะครับราคาไหลล่วงหน้าตอนนี้มีเพียงราคาเดียวคือราคา 0.5 นะครับส่วนโอเวอร์กับอันเดอร์นะครับคู่นี้เปิดอยู่ที่2ลูกควบ2ลูกครึ่งนะครับในขณะที่ทางด้านเรทราคา1คูณ2นะครับที่จ่ายออกมาก็ให้เป็นเจ้าบ้านสปอร์ตคลับเลซิเฟ่นะครับดูดีกว่าชัดเจนนะครับโดยเจ้าบ้านสปอร์ตคลับนะครับชนะจ่ายอยู่ที่ 1.7 เท่านะครับส่วนผู้มาเยือนวิตอเรีย บีเอ นะครับถ้าชนะจ่ายอยู่ที่ 4.3 เท่านะครับเรท1คูณ2คู่นี้ที่จ่ายออกมาให้เป็นเจ้าบ้านสปอร์ตคลับเลซิเฟ่นะครับดูดีกว่าอยู่3เท่าด้วยกันนะครับเราก็มาดูทางด้านอันดับตารางคะแนนของทั้งคู่ในตอนนี้กันนะครับทางด้านเจ้าบ้านสปอร์ตคลับเลซิเฟ่นะครับโดยลงเตะไป17นัดชนะ9เสมอ5แพ้3ยิงได้26เสีย14มี 32 คะแนนรั้งอันดับที่ 3 ของตารางนะครับส่วนทางด้านวิตอเรีย บีเอ นะครับลงเตะไป 17 นัดชนะ 10 เสมอ 1 แพ้ 6 ยิงได้ 26 เสีย 14 มี 31 คะแนนรั้งอันดับที่ 4 ของตารางคะแนนอยู่ตอนนี้นะครับโดยวิตอเรีย บีเอ นะครับมีคะแนนตามทางด้านสปอร์ตคลับเลซิเฟ่อยู่เพียงแต้มเดียวเท่านั้นนะครับและสำหรับจุดที่ค่อนข้างน่าสนใจของทางด้านเจ้าบ้านสปอร์ตคลับเลซิเฟ่นะครับคือผลงานของพวกเขาในการลงเล่นในรังเหย้าของตัวเองในฤดูกาลนี้นะครับโดยลงเตะไป 9 นัดนะครับชนะ 8 เสมอ 1 ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับยิงได้ 20 เสียไปเพียง 4 ประตูเท่านั้นนะครับ win rate ในการลงเล่นในบ้านอยู่ที่ 88.9% นะครับก็เรียกได้ว่าผลงานในบ้านในฤดูกาลนี้นะครับทางด้านสปอร์ตคลับเลซิเฟ่นะครับยังไม่มีใครสามารถบุกมาเอาชนะพวกเขาได้เลยในการลงเล่นในบ้านนะครับส่วนทางฝั่งวิตอเรีย บีเอ นะครับผลงานในการลงเล่นเป็นทีมเยือนของพวกเขาในฤดูกาลนี้นะครับโดยลงเตะไป 9 นัดนะครับชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 4 ยิงได้ 11 เสีย 8 ประตูนะครับ win rate ในการลงเล่นเป็นทีมเยือนอยู่ที่ 44.4% นะครับก็ผลงานในการออกไปเยือนนะครับก็ทำได้ไม่ดีนะครับแต่ก็ไม่ถึงกับแย่นะครับสำหรับทางฝั่งวิตอเรีย บีเอ ในวันนี้นะครับส่วนทางด้านผลงานของวิตอเรีย บีเอ ในการบุกมาเยือนสปอร์ตคลับเลซิเฟ่ในช่วง 5 นัดหลังสุดนะครับก็ถือว่าทำได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับโดยพวกเขาสามารถบุกมาเอาชนะสปอร์ตคลับเลซิเฟ่ไปได้เพียงนัดเดียวนะครับเสมอกันไปอีก 2 นัดนะครับแล้วทางด้านสปอร์ตคลับเลซิเฟ่นะครับเปิดบ้านเอาชนะวิตอเรีย บีเอ ไปได้อีก 2 นัดนะครับก็ผลงานในการบุกมาเยือนสปอร์ตคลับเลซิเฟ่นะครับเป็นทางด้านสปอร์ตคลับเลซิเฟ่นะครับที่สามารถทำได้ดีกว่าในการเปิดบ้านพบกับวิตอเรีย บีเอ นะครับแล้วในฤดูกาลนี้นะครับสปอร์ตคลับเลซิเฟ่นะครับยังไม่แพ้ใครเลยในการลงเล่นในบ้านของตัวเองนะครับแล้ว rate ราคาที่เปิดออกมา 0.75 แบบนี้นะครับผมมองว่ามีแน่นอน 1 เม็ดสำหรับทางด้านสปอร์ตคลับเลซิเฟ่นะครับเราไปลุ้นกินเต็มที่ลูกที่ 2 กันได้เลยนะครับผมมองว่าวันนี้สปอร์ตคลับเลซิเฟ่นะครับได้ลงเล่นในบ้านนะครับแล้วเป็นจุดแข็งของพวกเขาในฤดูกาลนี้นะครับผมมองว่าไม่น่าทำ3แต้มหลุดมือไปได้นะครับแล้วตอนนี้ทางด้านสปอร์ตคลับเลซิเฟ่นะครับมีคะแนนนะครับตามจ่าฝูงอย่างทางด้านวิลล่าโนวานะครับอยู่เพียง 2 คะแนนเท่านั้นนะครับก็ต้องการ 3 คะแนนนะครับเพื่อแย่งจ่าฝูงในฤดูกาลนี้นะครับคู่นี้นะครับยังไงก็ต้องขอเชียร์ไปทางด้านเจ้าบ้านสปอร์ตคลับเลซิเฟ่นะครับผลงานในบ้านทำได้ค่อนข้างยอดเยี่ยมนะครับผมมองว่าวันนี้ไม่น่าพลาด 3 คะแนนนะครับเราไปลุ้นกันได้เลยนะครับจะกินครึ่งหรือกินเต็มนะครับผมมองว่า 3 คะแนนแน่นอนสำหรับทางด้านเจ้าบ้านสปอร์ตคลับเลซิเฟ่ในวันนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคู่ของเราในวันนี้นะครับที่หยิบมาฝากให้กับเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับก็หวังว่าจะทำเงินทำกำไรให้กับสมาชิกทุกคนนะครับส่วนสำหรับท่านใดนะครับที่อยากได้แนวทางบอลเต็ง VIP ของผมนะครับเดี๋ยวผมจะรอดูราคาช่วงเย็นอีกทีให้ราคาชัวร์ๆนิ่งๆก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะเข้าไปลงบิลให้กับสมาชิกทุกท่านนะครับก็เตรียมตัวรอกันไว้ได้เลยนะครับวันนี้ก็มีคู่เน้นให้กันเหมือนเดิมนะครับแถมสเต็ป3อีก1ชุดนะครับส่วนสำหรับท่านใดนะครับที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มของเรานะครับหรือสนใจที่จะเข้ากลุ่ม VIP นะครับสามารถแอดไลน์ที่ปักหมุดไว้ด้านล่างนี้นะครับหรือจะแอดไลน์ อาเพียว ของเรานะครับ @arepure อย่าลืมมีแอดนำหน้ากันด้วยนะครับท่านใดนะครับที่อยากเรียนรู้นะครับเทคนิคการลงทุนเกี่ยวกับฟุตบอลนะครับก็สามารถเข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้ในกลุ่มของเรานะครับแล้วกลุ่มเรานะครับไม่ได้มีแค่บอลเต็งกับสเต็ปนะครับกลุ่มเราขึ้นชื่อเรื่องบอลสดอยู่แล้วนะครับก็ถ้าใครเป็นสายสกอร์สูงครึ่งแรกกับสูงเต็มเวลานะครับผมก็ขอแนะนำเลยนะครับว่าไม่ควรพลาดกลุ่มเราเด็ดขาดนะครับถ้าเข้ามาแล้วตามทุกวันนะครับบวกกับมีวินัยในการลงทุนที่ถูกต้องนะครับก็สรุปผลสิ้นเดือนนะครับยังไงสมาชิกที่เข้ามานะครับจะบวกมากกว่าลบกันแน่นอนนะครับท่านใดที่อยากรู้นะครับว่าบวกจริงไหมนะครับก็สามารถเข้ามาดูกันได้ในกลุ่ม VIP ของเรากันได้เลยนะครับและกลุ่มเรานะครับเข้าฟรีไม่มีเก็บค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับเพียงแค่มาลุมกินเว็บเดียวกันกับผมนะครับก็สามารถเข้ากลุ่ม VIP ฟรีตลอดชีพของเรากันได้แล้วนะครับโดยถ้าสมาชิกนะครับที่เล่นเว็บเดียวกันกับผมนะครับแล้วเล่นได้ถอนไม่ได้นะครับสามารถมารับกับผมได้เต็มจำนวนเงินที่ถอนไม่ได้เลยนะครับผมรับประกันให้กับสมาชิกในกลุ่ม VIP ของเราทุกคนนะครับท่านใดที่สนใจนะครับหรืออยากเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะครับก็สามารถแอดไลน์นะครับแล้วทักมาพูดคุยสอบถามกับเรากันได้เลยนะครับส่วนคลิปหน้านะครับเราจะหยิบคู่ไหนมาวิเคราะห์กันอีกนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องอาเพียวบอลสดของเรากันด้วยนะครับแล้วสามารถนะครับคอมเมนต์ติชมกันได้เลยนะครับผมจะได้เอามาปรับปรุงนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ